สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับ Nutcharat เรียนภาษาสเปนไปพร้อมๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับสภาพอากาศในภาษาสเปนกันนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เรามาเริ่มกันนุชจะมาพูดถึงอากาศวันนี้นะคะ ทุกๆประโยคที่นุชจะยกขึ้นมาก็จะเป็นประโยควันนี้ จะมาพูดถึงจากอากาศหนาวกันเลยนะคะ Hoy hace frío y nieva วันนี้อากาศหนาวและมีหิมะตก Hoy hace calor วันนี้อากาศร้อน Hoy hace mucho viento นะคะสภาพอากาศลมแรงนะคะ Hoy hace sol นะคะวันนี้อากาศดีปลอดโปร่งนะคะ มีแสงแดด คำว่า sol นี่คือแปลว่าพระอาทิตย์นะคะ เมื่อมีพระอาทิตย์ก็จะมีแสงแดดออกมานะคะ Hoy llueve วันนี้ฝนตก Hoy está nublado วันนี้สภาพอากาศก็มีเมฆบดบังพระอาทิตย์นะคะ เมฆท้องฟ้าครึ้มนะคะ แล้วเราก็จะพูดได้อีกคำหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นความหมายเดียวกันเลย Hoy hay muchas nubes นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ อย่าลืมนำไปท่องจำกันนะคะ เพื่อเราจะได้ชินและคุ้นเคยกับภาษาสเปนกันนะคะ วันนี้นุชขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย adiós.